สวัสดีแฟนเพจคนบางนานะครับวันนี้แอปมอก็อยู่กันที่ตลาดนัดวันพฤหัสนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปเดินดูนะครับว่าตลาดนัดวันพฤหัสนะครับช่วงตอนเย็นเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวพาไปดูของกินนะครับก็เดี๋ยวอาจจะต้องมีบางช่วงที่ต้องถอดแมสนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ก็มันเย็นแล้วนะครับก็เลยแบบ ร้านก็เลยแบบ มันจะเริ่มเก็บแล้วนะครับเดี๋ยวเรารีบเดินดีกว่านะครับเดี๋ยวเรารีบเดินไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้าง ไปครับไปครับ นี่นะครับ ร้านแรกเลยนะครับไส้กรอกนี่นะครับ ไปครับไป แล้วก็นี่ครับป้าพีนะครับป้าพีก็ขายด้วยนะครับ นี่นะครับ แล้วข้ามไปฝั่งนู้นก็จะเป็นร้านซูชินู่นแล้วก็เป็นข้าว หมกไก่ นะครับข้าวหมกไก่นะครับแล้ว ก็จะมีผักมาขายเนาะแล้วก็นี่ครับซาสี่ นี่ซาสี่ก็เป็นเจ้าดั้งเดิมนะครับที่ อยู่ในบางมูลนากนะครับ แล้วก็นี่ก็มาร้านเค้ก นี่นะครับ เค้กอบใหม่เค้กอบใหม่พ่อค้านำเสนอตลอดนะครับ นี่นะครับ ใครมาต้องมาลองนะครับ อะไรยาวเลยนี่แหนม ยำแหนมถนนคนเดินก็มานี่ด้วยเหรอครับ
เอายำแหนมโหมาถ่ายช้าไปมอส
ทำไมครับ แล้วก็นี่ขนมจีนนี่ครับเจ้านี้ก็อร่อยนะครับขนมจีน ต้องมาลองนี่ก็จะหมดแล้วนะครับ นี่หมูปิ้งหมูผมสังเกตหมูปิ้งเจ้าเนี้ยก็คือ เขาจะขายดีนะครับ
คุย
ครับ
แม่มอสมาสายไปแล้ว
แล้วก็นี่ขนมหวานนี่10 บาทนะครับเนี่ยทุกอย่าง10 บาท
ทุกอย่าง10 บาทนะจ๊ะหนมหวาน
ถูกและอร่อยนะครับมีอยู่จริงที่บางมูลนากนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ตลาดนัดนะครับวันพฤหัสนะครับ ก็เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะครับ
เจออีกแล้ว
ซื้ออะไร แล้วก็อันนี้ ปลาเห็ดนะครับ นี่ปลาเห็ดนะครับ
สดมีทอดมีทางนี้กันเลยจ้า
เขาบอกว่าถ้าเกิดอยู่บางมูลนากเนี่ยครับต้องกินปลาเห็ดเขาเรียกปลาเห็ดนะครับ ที่อื่นเนี่ยเขาจะเรียกทอดมันนะครับแต่บ้านเราเรียกปลาเห็ดนะครับอันนี้ก็เป็นตะโก้เจ้าอร่อยอีกเจ้าหนึ่งนะครับ ต้องมาลองชิมนะครับ เดี๋ยวเราเดินกันไปเรื่อยๆนะครับนี่ก็เป็นบาร์บีคิวอีกหนึ่งเจ้านะครับต้องมาลองนะครับ หมดแล้วเหรอครับบาร์บีคิว อ๋อมีหม่าล่านะไม่มีบาร์บีคิวนะครับ ก็คือตอนนี้ฝนมันจะตกนะครับก็เลยร้านก็เลยจะเริ่มเก็บละ หมูสะเต๊ะหมดแล้วไปหมูสะเต๊ะใบโบกมือนะครับเพราะหมูสะเต๊ะหมดแล้วนะครับ
อันนี้แกงเลียงอร่อยนะสามภพนะจ๊ะ
ครับ
เคยโฆษณาจ้ะ
หมดแล้วเหรอครับ
ยังจะหมดแล้ว
จะหมดแล้วนะครับ
มีสองที่นะถนนคนเดินด้วย
นี่เอาหัวหมูนี่หัวหมูก็มานะครับ
เขาบอกไลค์ให้หน่อยสิ
น้ำพริกก็มานะครับ แล้วก็อันนี้ ฝั่งนี้ก็จะมีร้านปลา นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นร้าน ตรงนี้จะเป็นร้านขนมครก เจ้าเด็ดนะครับ นี่นะครับ ขนมครก เจ้าเนี่ยเขาจะกรอบนะครับ นี่นะครับ ขายแค่วันพฤหัสป่ะครับ ขายแค่วันพฤหัสด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้คนก็จะเริ่มเดินแม่ค้าก็จะเริ่มเก็บแล้วนะครับ
สายไหมก็มีนะคะ
สายไหมก็มีนะครับนี่ มาถึงบางมูลนากเลยครับโรตีสายไหมไม่ได้อยู่แค่อยุธยาแล้วนะครับ แล้วก็มันก็จะมีของกินนะครับ ซะส่วนใหญ่จะเป็นของกิน อันนี้ก็เป็นขนมเจ้าไม่รู้แม่ค้าไปไหน เอาแม่ค้าหาย นี่ก็จะมีขนมเขาเรียกว่าขนมเจ้า เก่าแก่ครับไม่รู้แม่ค้าหายไปไหน อ้าวมองไม่เห็นครับ นี่นะครับเขาจะมีมันเชื่อมไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ แล้วก็ยาวไปเลยครับ เขาก็จะ คือจะมีของขายทั่วไปแต่ส่วนใหญ่จะเป็นของกิน นะครับ ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าโรงสีเก่า นะครับโรงสีเก่านี่อยู่ข้างหลัง แล้วก็คึกคักนะครับ ตลาดนี้คนเยอะ ตอนนี้แสงก็จะเริ่มหมดแล้วครับ อาจจะมืดๆนิดนึงนะครับ อะไรครับ ทำไมนะ อ๋อเก็บร้าน แล้วก็นี่เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับที่มาต้องกินนี่ครับ ร้านนี้ผมสังเกตว่าเขาจะขายดีมากแล้วคนต่อคิวเยอะนะครับ นี่เดี๋ยวขอเขาไปสัมภาษณ์เขาหน่อยดีกว่า นี่นะครับร้านนี้เขาจะขายต้มมันนี้อย่างเดียวนะครับ เมนูขายดีสุดนี่อะไรครับพี่ที่นี่ ทุกอย่างเลยครับนี่ไงพ่อค้าบอกทุกอย่างเลยนะบอกมีแต่ของอร่อยนี่ไงครับแต่จริงครับร้านนี้คนต่อคิวเยอะนะครับ ก็จะเห็นเขาขายเนี่ยต้มนะครับ ขาหมูต้มยำต้มแซ่บนะครับไปแล้วครับ ลมเริ่มมาแล้วครับวันฝนไม่ตกผมก็ไม่มานะครับ วันนี้ฝนตกผมดันมา แล้วก็นี่ครับ อันนี้คือเขาเรียกว่าหากินยากนะครับ แกงเปิดใช่ไหมครับ ป้า แกงเปิดนะครับโอ้โหคือป้าแกงหม้อเบอร์ใหญ่ขนาดนี้เหลือแค่นี้ครับ โอ้โหนี่นะครับ นี่ครับ ใครมาต้องลองนะครับ ร้านนี้เลยนะครับ นี่ ไปครับไปต่อครับ แล้วก็มันจะมีของกิน เหมือนเดิมนะครับ ของกินอีกแล้วนะครับ แล้วก็ร้านนี้จะมีหมูอบโอ่งไก่อบโอ่งเนี่ยนะครับ ก็น่ากินนะครับ เดี๋ยวเราจะเลือกแบบ signature ให้ดู นี่ ปูจอปูนะครับจอปูผมไปขอดูเขาดีกว่า เห็นเขามาขายประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วนะครับ แต่ไม่รู้มานานยังได้ผมมาดู นี่นะครับ ไม้ละ20 บาทดูไม้ใหญ่มากนี่นะครับ
20 บาท 30 บาทเลยค่ะ
20ก็มีนะครับ30ก็มีนะครับ นี่นะครับ
ไม้หนึ่ง
งั้นที่หั่นอยู่ไม้เท่าไหร่ครับ30โอ้โหไม้ใหญ่มากนะครับ
มี30
ต้องมาลองนะครับ
น้องร้านฝั่งนั้นบอกเสียดายไม่น่ารีบเก็บหนีฝนเลย
อ๋อ
ของเยอะ
ร้านนี้ก็กุ้งเขาจะเอาแต่กุ้งมานะครับร้านนี้ เอา แล้วก็ไปต่อนะครับก็นี่มีทาโกะเจ้าที่เขาเรียกว่าแป้งกรอบนะครับเจ้านี้ทาโกะเขาขายขนมคนเดินด้วยนี่มีขนมหากินยากนะครับนี่ สีม่วงนี่ขนมอะไรครับ เผือก ผมก็หากินยากนะครับนี่ มีขนมตาลขนมเผือก แล้วก็อันนี้ขนมแตงใช่ไหมครับแตงไทยนะครับ อ๋อ นี่นะครับแล้วนี่มีอันนี้ด้วยหากินยากด้วย ใครรู้จักมั้งครับ ข้าวเมาผ้าใช่ไหมครับเขาเรียกข้าวเมาผ้า นี่กินกับกล้วยไข่ด้วยนะครับนี่คือครบเลยนะครับ ไปครับไปต่อครับ ซูชินะครับนี่แซนด์วิชทอดนี่ครับ ไปครับ ก็จะมีของแบบเหมือนตามตลาดนัดทั่วไปแต่มันจะมีแบบบางร้านที่เขาเป็น signature ครับยังอยู่นะครับ นี่ใครไม่เคยกิน ไข่นกกระทาครับใครเคยกินบ้างครับ ใส่ครกแบบนี้นะครับนี่ หากินยากแล้วนะครับ แล้วก็ หมูขาหมูอะไรเงี้ยครับ แล้วก็หัวหมู นี่แล้วก็มียำกบนะครับนี่ ยำกบนะครับนี่แม่ค้าขายมา นานแล้วนะครับนี่ ยำกบอันนั้นสับทำอะไรครับแม่ค้าอ๋อยำ นี่ครับเอาดูเลยครับเขากำลังยำพอดีเลยนะครับ
แอบดูสูตรดิ
แอบดูสูตรครับขโมยสูตร แค่พริกนี่ก๊อปปี้ไม่ได้แล้วเพราะว่าพริกรวมมาแล้วนะครับ
แอบดูสูตรยำ
สูตรไม่ประจำนะครับเพราะจำสูตรไม่ได้ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ครับสโลแกนแม่ค้า
ถุงละ50ค่ะพี่ถุงละตัวค่ะ
นี่ครับลูกค้าเข้าเลยครับ ใครไม่เคยกินต้องลองนะครับยำกบ อ๋อนี่คือมียำไว้แล้วด้วย นี่ใส่เป็นตัวตัวเลยนะครับเนี่ยแบบนี้เลยนะครับ อ๋อแล้วก็ใส่มะม่วงด้วย เปรี้ยวปากเลยครับพี่น้อง นี่นะครับยำกบนะครับฝากไว้อีกหนึ่งร้านนะครับต้องมานะครับผมบอกว่า เป็นอีกหนึ่งจุดร้านนะครับต้องมาเนาะ แล้วก็จะมีเนี่ยครับแคบหมูนะครับนี่ กุนเชียงนะครับของแห้งนะครับ ไก่ทอดนะครับตอนนี้เขาจะเริ่มเก็บแล้วเพราะว่าฝนมันตกนะครับ เขาจะเริ่มหนีกันแล้วนะครับผักแล้วก็เนี่ยครับที่เนี่ยครับมันจะมีผักแบบเขาเรียกว่าจานละ10 บาทอ่ะ3 จาน 20เนี่ยนะครับนี่ ใครอยู่กรุงเทพไม่เคยเจอนี่บางมูนาคมีนะครับผัก3 จาน 20นี่นะครับผัก3นี่3 จาน 20นะครับ
ม้วน ม้วนไม่ใช่มด
ลูกชิ้นทงลูกชิ้นทอดก็มานะครับกินไหมครับลูกชิ้นทอด
ทีเดียวแล้วผักอะไรมั่งอะไรมั่งต้มนะ
สรุปวันนี้มาไม่ได้กินอะไรเลยนะครับ นี่ครับ
ไม่สวยงาม
กับข้าวนะครับกับข้าวก็มานะครับนี่ แล้วก็นี่นะครับข้าวตังไอ้ข้าวแตนข้าวแตนข้าวแตนน้ำแตงโมถ้าใครไม่เคยกินนี่ต้องมานะครับ นี่อันนี้เด็ดอันนี้เด็ดผมเคยกินครับกินเปล่า
ลองกินเลยเอาเลย
กินเปล่า เอาเลยคือกินไม่กิน
กล่องละ20 บาทเลยนะคะป้าคะ
นี่นะครับ
เท่าไหร่
เดี๋ยวเรามีคนชิม
ถ่ายไลฟ์สดด้วยเนี่ยป้า กี่กล่องนี้จ๊ะ
กล่องหนึ่งครับกล่องหนึ่ง
กล้องเลย
เกินราคาเหรอครับ ไม่ได้นะครับ เราเขาไม่ค้นพบเขาตรวจแล้วไม่เจอนะครับว่า หวยเกินราคาเขาตรวจไม่เจอนะครับเขาบอกไม่มี ช่องผมจะโดนปิดแล้วเพราะตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวกินเลยครับ
เลยเดี๋ยวกินเลย กล่องละ20 บาทค่ะ
อร่อยนะครับ
นะคะทองม้วนสดค่ะ20 บาท
อันนี้หอมจริงนะครับอร่อยจริงนะครับ
ทองม้วนสดน้ำตาลโตนดนะคะ
อ๋อนี่นะครับ แม่ค้าบอกสูตรแล้วนะครับว่าน้ำตาลโตนดนะครับนี่ นะครับ อร่อยจริงนะครับ
ปิดแล้วป่ะเดี๋ยวปิว
ครับ
เดี๋ยวลมมันพัดตัง
ไปต่อครับไปต่อ ร้านเขาจะเก็บกันหมดแล้วนะครับ เพจคนบางนาคครับ บางคนบางนาค อย่าไปเติมขี้ แล้วก็อันนี้ครับขนมจีบไปไหนครับ ขนมจีบนะครับนี่กุยช่ายทอดใครไม่เคยกินต้องมานะครับ ไปครับเลี้ยวขวาเลยครับคุณ ตอนนี้ก็จะเติมปากนิดนึงครับเพราะว่า อันนี้อร่อยมากเลย เขาเรียกว่า อะไรนะเมื่อกี้นะที่เรากินอ่ะ ทองม้วนสดนะครับอร่อยอร่อยหอมด้วย ผมพามาดูของแปลก อันนี้มันเป็นปลาท่องโกน้ำเต้าหู้บ้าและแปลกละ
นี่ไงน้ำเต้าหู้ไงคะ
มันแปลกตรงไหนครับ นี่ครับเป็นปลาท่องโกแบบอาทิตย์แล้วผมมาซื้อไปแล้วนะครับ มันคือปลาท่องโกอะไรนะพี่ อ๋อนี่นะครับเจ้าของร้านปลาท่องโกสเปนนะครับนี่ คืออร่อยนะใครไม่เคยลองกินมาครับนี่อร่อยจริงผมเคยกินแล้ว
มาสิตังมา
ฮะ เอาเหรอ
20เอาเนื้อกัน
10 บาทก็พอ10 บาท
10 บาท
เพื่อกูเดี๋ยวกินไม่หมดอีก
ที่ไม่แคะเลยเรา
ครับเดี๋ยวไปตัดเอาครับ แล้วก็นี่เดี๋ยวผมจะพาไปมันมีเบเกอรี่ด้วยไง
เอาไหนดีคะระหว่างนมกับ
แล้วแต่คุณเลยครับคุณจะกินใช่ไหมครับคุณจะกินหรือผมจะกิน
กินด้วยกันจะกินให้กิน นมแล้วกันนะ
เออ
ง่ายหน่อย 10 บาท โหกินโชว์ อันนี้เดี๋ยวมาเลยพี่
เท่าไหร่ครับ
10 บาท 15 15 หนึ่งตัว1 บาท เอาเชิญคุณกินโชว์อ่ะ 15 ตัว คุณกินเลย
ไม่ผมถ่ายกล้องหลังอยู่เอามันเป็นไงนะคุณกินดิ อันนี้นะครับ ขนมปังสเปนจิ้มนมนะครับ ไปครับ ไปครับเนี่ยจะเอา20 บาท ซื้อไม่ดูกำลังตัวเองเลย ว่ากินหมดหรือเปล่าเนี่ยมันจะถือแต่เต็มมืออยู่เลยนะครับ สรรหา แล้วก็นี่นะครับร้านนี้ ไม่รู้หมดหรือยังนะครับอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมมากินนะครับ ไส้เดี๋ยวนะ หมดแล้วครับ
ใช่พี่เหลือแค่
โอ้โหเหลือแค่นี้นี่ผมจะบอกเลยเนี่ยเขามาแบบนี้เลยนะ คืออาทิตย์ที่แล้วผมมาซื้อไปแล้วแล้วก็ผมมาชอบไส้เผือก หมูหยอง
เรามีนี่หมูหยองกับโดนัท
นะครับมันมีเผือกหมูหยองนะครับนี่เอาใครมา เดี๋ยวค่อยมากินอาทิตย์หน้าฮะงั้นนะอันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรบ้างอ่ะ
หมูหยองกับโดนัทบลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่วานิลาใบเตยแล้วก็หมูหยอง
เนี่ยคือเขาขายลูกละบาทนะครับเขาจะมาให้เลือกเลยแต่วันนี้คือมันหมดแล้วนะครับ
ใช่หมดแล้ว
เยอะมากอร่อยนะดูหน้าแม่ค้าไว้นะครับนี่นะครับ ต้องมานะครับอาทิตย์หน้านะ
พี่ลงในไหนเนี่ย
เพจคนบางนาคครับ
โอเคค่ะ
นะแล้วก็นี้เป็นร้านผักที่ผมมาซื้อรอบที่แล้วเนี่ยถูกนะครับเนี่ยถูกจริงร้านเนี้ย นะครับเป็นอีกร้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมกลับมาเพราะผมจะมาซื้อผัก แล้วก็อันนี้เป็นอะไรครับเนี่ยก็จะมีนี่สาคู10 บาท บ้านเรานะครับ10 บาทตายแล้วขายได้กำไรไหมเนี่ยแม่ค้า
แก้วสูงมาก
เปียกสาคูเปียกปูนนะครับ10 บาทแล้วก็เต้าหวยนมสด10 บาทนะครับถูกมากนะครับเดี๋ยวผมลองเลยดีกว่า เอา สาคูแล้วกันครับแล้วก็เต้าหวย ครับ นี่มีอะไรครับลูกชิ้น นี่นะครับ20 บาทนะครับ ครับ นี่นะครับ20 บาทบางมูนาคนะครับ
ยิ้ม ยิ้ม
อะไรอ่ะ หมดแล้วมั้ง เดี๋ยวผมไปซื้อผัก ต่อผักถูกนะครับร้านนี้ เอา จะทำเมนูอะไรกินดี เห็ดหมดแล้วเหรอครับวันนี้
จ้าเห็ดหมดแล้ว
นั่นไง อาทิตย์แล้วผมมานะเห็ดถูกมากนะครับ
หมดเลย
เกลี้ยงเลยนะครับ
เยี่ยมเลย
มาช้า กินอะไรดีกินอะไรดีอ่ะเอาบวบแล้วกันครับอาทิตย์แล้วผมซื้อบวบร้านนี้ไปนะหวานมาก ไม่เป็นไรก็เหมือนซื้อไง อันนี้ครับ แล้วอันนี้
15 บาท
โอ้โหนี่ครับแม่ค้าบอก15 บาท2 กรัม คุณจะไปซื้อที่ไหนได้ครับนอกจากบาบูน่าผมบอกแล้วไม่มีนะครับ แม่ค้า 15
ชะอมก็กรัมละ5นะคะ
ชะอมซื้อไปแล้วครับรอบที่แล้ว ชะอมปีนี้กำละ5 บาทนะครับผมไม่เคยเจอนะครับแม่ ชะอมกำละ5 บาท นี่นะครับ ได้แล้ว15 บาทบางมูน่าคุณดูนี่จำหน้าแม่ค้าไว้นะครับมานะครับอาทิตย์หน้ามาลอง เราเดินกลับไปซื้อ